จากสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ เพื่อความปลอดภัยของบุคลากร ผู้ป่วยรวมทั้งผู้ที่มาติดต่อที่โรงพยาบาลศิริราช เรามีคำแนะนำในสิ่งที่ควรและไม่ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ เตรียมอุปกรณ์เพื่อป้องกันตนเองและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และควรมีสำรองไว้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ในกรณีที่อาจมีการปนเปื้อนสารคัดหลั่งของผู้ป่วยได้ค่ะ ข้อสอง Face Shield หรือ Goggle แว่นตานิรภัย ซึ่งการจะเลือกลักษณะของหน้ากากชนิดไหน หรือความจำเป็นในการต้องใส่ Face Shield หรือแว่นตานิรภัยหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ปฏิบัติค่ะ และข้อสาม แอลกอฮอล์เจลชนิดพกพาค่ะ สิ่งที่ท่านควรปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ต้องใช้พื้นที่ร่วมกับผู้อื่น เช่นห้องประชุมหรือห้องทำงานเป็นต้นค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยในระยะ หนึ่ง เมตร และเป็นเวลานานกว่า ห้า นาที ต้องใช้หน้ากากอนามัยค่ะ รวมทั้งต้องสวมเฟสชิลด์หรือแว่นตานิรภัยด้วยเสมอนะคะ สำหรับหน้ากากอนามัยควรเปลี่ยนทุกวันนะคะ หรือเปลี่ยนเมื่อมีการปนเปื้อน โดยจะต้องทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อภายในโรงพยาบาลค่ะ สำหรับหน้ากากผ้าต้องซักทุกวัน ข้อสอง ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลเป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนและหลังสัมผัสผู้ป่วยทุกราย ภายหลังการเข้าห้องน้ำ ก่อนการรับประทานอาหาร และที่สำคัญเมื่อต้องสัมผัสกับจุดเสี่ยงที่มีผู้ใช้งานร่วมกันจำนวนมาก เช่น ปุ่มกดลิฟต์ ลูกบิดประตู หรือคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ ข้อสาม ในกรณีที่ต้องใช้ลิฟต์ ให้ใช้ลิฟต์ตามจำนวนที่กำหนดไว้เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดจนเกินไป และไม่พูดคุยกันในระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ค่ะ ข้อสี่ ในการเข้าห้องน้ำให้สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย หากจำเป็นต้องถอด เช่นเพื่อแปรงฟัน ต้องเว้นระยะห่างกับผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่ง เมตรนะคะ และก่อนกดน้ำชักโครก ควรปิดฝาทั้งก่อนและหลังการใช้งาน รวมทั้งล้างมือให้สะอาดภายหลังจากการใช้ห้องน้ำค่ะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสบนใบหน้า ตา ปาก และจมูก และการจับหน้ากากโดยไม่จำเป็นนะคะ หากเผลอไปสัมผัสควรรีบล้างมือโดยทันทีค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นในระยะใกล้ชิด และไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่น เช่น จาน ชาม ช้อนส้อม หรือแก้วน้ำค่ะ สาม หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่แออัด หรือพื้นที่เสี่ยง และ สี่ หลีกเลี่ยงการเดินทางโดยใช้การขนส่งสาธารณะค่ะ หากจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัดนะคะ หากท่านมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย เช่น มีไข้ เจ็บคอ ไอ มีน้ำมูก จมูกไม่ได้กลิ่น หรือลิ้นไม่รับรสเป็นต้นนะคะ แนะนำให้งดการขึ้นการปฏิบัติงานไว้ก่อน แจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ และไปพบแพทย์ สำหรับบุคลากรในศิริราช ให้ติดต่อ Staff Center หมายเลข เก้า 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 เจ็ด เจ็ด เพื่อทำการนัดหมายและทำการตรวจรักษาต่อไปค่ะ หากทุกคนร่วมมือกัน รวมทั้งมีวินัยในการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้ออย่างเคร่งครัด จะช่วยในการป้องกันตนเอง ผู้ป่วย ผู้ร่วมงาน คนในครอบครัวของเรา รวมทั้งทุกคนในสังคมให้อยู่กันอย่างปลอดภัยในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ